Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 285 ผู้ประเมิน วิญญาณ5องค์ประกอบ สิ่งเหล่านั้นช่างเหลือเชื่อ หยางฉีรู้สึกประหลาดใจอย่างตรงไปตรงมาที่ชุดสมบัติที่น่าทึ่งเช่นนี้จะมีให้สำหรับเขาที่นี่ ตอนนี้เขามาถึงจุดที่จำเป็นต้องวางแผนเส้นทางการฝึกฝนอย่างละเอียดถี่ถ้วนแม้ว่าโดยทั่วไปแล้วการบ่มเพาะของเขาจะเร็วกว่าคนส่วนใหญ่หลายร้อยเท่า แต่เขาก็ยังค่อนข้างมั่นใจว่าต้องใช้เวลาถึง1 ปีหรือแม้แต่ปีครึ่งในการบรรลุการเปลี่ยนแปลงระดับตำนานครั้งที่4น่าเสียดายสิ่งที่เขาขาดไปมากที่สุดในตอนนี้คือเวลา เขาต้องกลับไปยังทวีปมรกตจากนั้นมุ่งหน้าไปตามทางเดินไปยังสุดยอดสวรรค์แห่งแดนชั่วร้ายและสังหารองค์รัชทายาท ถ้าเขาสามารถบรรลุการเปลี่ยนแปลง5องค์ประกอบได้เร็วกว่าที่คาดไว้เขาก็จะยิ่งมั่นใจในชัยชนะมากขึ้นไปอีก ความหวังของเขาคือการเดินทางไปยังสุดยอดสวรรค์แห่งแดนชั่วร้ายภายใน10 วันหรืออย่างช้าที่สุด2 สัปดาห์ถ้าเขาปล่อยให้เวลาผ่านไปนานเกินไปผลที่ตามมาอาจน่ากลัวเกินกว่าจะคิดได้ ตอนนี้การได้มาซึ่งชุดของวิญญาณห้างประกอบดูเหมือนจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการบรรลุความก้าวหน้าในช่วงต้น สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณห้างประกอบคือวิญญาณที่มีชีวิตบริสุทธิ์ซึ่งกำเนิดโดยตรงจากพลังของ5องค์ประกอบพวกเขาครอบครองพลังเทพแห่งสวรรค์และมาในรูปแบบของสิ่งต่างๆเช่นมังกรสีฟ้าที่ทำจากไม้เสือขาวที่ทำจากโลหะนกสีแดงเพลิงเต่าดำที่ทำจากน้ำและงูบินจากดิน สิ่งเหล่านี้หาได้ยากในทวีปตะวันตกนับประสาอะไรกับทวีปมรกตอย่างไรก็ตามนี่คือทวีปใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณและสิ่งต่างๆที่นี่ ด้วยชุดวิญญาณ5องค์ประกอบหยางฉีค่อนข้างแน่ใจว่าเขาสามารถไปถึงระดับบการเพาะปลูกถัดไปได้ภายใน10 วันถึง2 สัปดาห์ถ้าเขากลายเป็นระดับตำนาน5องค์ประกอบพลังของนักดาบสีทองที่ครองสวรรค์ก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันและเจดีย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็จะแข็งแกร่งขึ้นถึงระดับที่สั่นสะเทือนสวรรค์และถล่มโลก เขาจะปล่อยให้โอกาสแบบนี้หลุดลอยไปไม่ได้แน่นอน แล้วข้าจะได้ชุดวิญญาณ5องค์ประกอบนี้ได้อย่างไรหยางชีถาม ผู้คุมไม้สวรรค์เป็นผู้ตอบวิญญาณ5องค์ประกอบมีค่าเกินกว่าจะเปรียบเทียบได้และสามารถใช้ได้โดยผู้ฝึกฝนทุกระดับผู้คุมไม้แดงทำไมเจ้าไม่นำสิ่งที่เรามีในสต็อกออกมาล่ะ ผู้คุมไม้แดงดึงกล่องขึ้นมาจากอากาศทันทีวัตถุที่ถูกล็อกด้วยเครื่องหมายปิดผนึกที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อและเครื่องรางของขลังกระดาษ ทันทีที่เครื่องรางของขลังถูกเอาออกคลื่นของพลังปราณที่เป็นแก่นสารบริสุทธิ์ทั้ง5องค์ประกอบก็พุ่งออกมา ภายในกล่องมี5มิติซึ่งสามารถมองเห็นวิญญาณที่ทรงพลังซึ่งก่อตัวขึ้นจากพลังปราณที่เป็นแก่นสาร5องค์ประกอบมังกรฟ้าเสือขาวนกสีแดงชาติเต่าดำและงูบิน สิ่งมีชีวิตวิญญาณทั้ง5ล่องลอยไปรอบๆบางครั้งก็พยายามที่จะหลุดจากผนึกในระดับโครงสร้างย่อยสิ่งเหล่านี้เหนือกว่าอสูรและพลังที่เปล่งออกมาจะทำให้ใครก็ตามที่รู้สึกถึงมันสั่นสถานท้ายที่สุดแล้ววิญญาณ5องค์ประกอบอยู่ในโครงสร้างพื้นฐานเกือบจะเป็นวิญญาณเทพเจ้า ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่จากคฤหาสน์ป่าลึกลับของเราได้พบกับวิญญาณเหล่านี้ในขณะที่เดินทางข้ามมิติเวลาผู้คุมไม้สวรรค์กล่าวเป็นการยากที่จะจับพวกมันได้และต้องใช้พลังปราณมหาศาลแต่สุดท้ายเขาก็ทำสำเร็จมันมีค่ามากกว่าหินวิญญาณระดับปราชญ์100ก้อน ศิลาวิญญาณระดับปราชญ์100ก้อนหยางชีตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัดนั่นเป็นราคาในจินตนาการที่ไม่มีใครสามารถจ่ายได้อย่างไรก็ตามสำหรับเขาแล้วมันหมายถึงการครอบครองอสูรมากขึ้นแล้วถ้าข้าให้อสูรที่ถูกผนึกไว้มีชีวิตล่ะ กำลังบอกว่ามีอีกไหมผู้คุมไม้สวรรค์พูดด้วยท่าทางไม่เชื่อ ข้าจะต้องออกไปจับมากกว่านี้อาจต้องใช้เวลามากในการรับอสูรที่ไม่มีวันตายแต่ในระดับดวงดาวนั้นง่ายกว่ามากข้าสามารถรับได้มากเท่าที่เจ้าต้องการ หยางฉีกังวลอย่างมากที่จะได้สัมผัสกับวิญญาณทั้ง5องค์ประกอบเหล่านั้นแน่นอนว่าเขารู้ด้วยว่าคนเหล่านี้ทำสิ่งนี้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองพวกเขาสามารถบอกได้ว่าเขาเป็นคนพิเศษและต้องการที่จะเติมเต็มกระเป๋าของพวกเขาเองเพราะเหตุนี้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะทำให้พวกเขาประหลาดใจเล็กน้อย ออกมาซะอสูร บูม ทางเข้ามิติเปิดขึ้นซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากทางเข้านรกที่เขาสร้างมาแน่นอนว่ามีเพียงปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ทางเข้าธรรมดาอย่างไรก็ตามผู้ดูแลล้วนเป็นครึ่งปราชญ์ดังนั้นพวกเขาจึงมองไปที่ทางเข้าโดยสงสัยว่าหยางฉีวางแผนจะทำอะไรกับมัน แต่แล้วครู่ต่อมาพวกเขาเริ่มถอยห่างออกไปเมื่อพวกเขาเห็นออร่าขนาดมหึมาปรากฏขึ้นแผ่พลังแห่งดวงดาวและเต็มไปด้วยพลังอันชั่วร้ายและจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่เกินกว่าจะเข้าใจได้แม้ว่าผู้ดูแลจะเป็นครึ่งปราชญ์ทั้งหมดที่ไม่ควรกลัวอสูรในการเปลี่ยนแปลงในระดับตำนานครั้งที่8แต่ความจริงก็คือผู้คนจากระดับล่างจะกลัวอสูรจากระดับสูงกว่าโดยสัญชาตญาณในความเป็นจริงพวกเขาคงจะหวาดกลัวพวกเขา นั่นมันผู้คุมไม้สวรรค์ใกล้จะเปิดการโจมตีแล้ว อย่างไรก็ตามนั่นเป็นตอนที่อสูรคุกเข่าต่อหน้าหยางฉีและพูดว่านายท่าน ตาของผู้ดูแลเกือบจะโผล่ออกมาจากหัวกะโหลกของพวกเขาและพวกเขาก็ตกตะลึงอย่างยิ่งแทบไม่มีอะไรที่จะทำให้พวกเขาประหลาดใจได้มากไปกว่าการได้เห็นเทพอสูรผู้ยิ่งใหญ่ก้าวออกมาและคุกเข่าอย่างเคารพต่อหน้าหยางฉีหลังจากนั้นอสูรจำนวนมากก็ก้าวออกจากประตูมิตินรกหลายสิบตนบางคนอยู่ในการเปลี่ยนแปลงระดับตำนานครั้งที่5เช่นเดียวกับครั้งที่6 7 และ8 ก่อนที่เวลาจะผ่านไปอสูรกว่าร้อยตนก็ก้าวออกมาคุกเข่าทำให้หยางฉีดูเหมือนเทพเจ้าแห่งการต่อสู้ที่อยู่ยงคงกระพันหรือเจ้าแห่งนรก พวกเขาไม่สามารถเป็นจริงได้พวกมันเป็นของปลอมนั่นคือสิ่งที่ผู้ดูแลทั้งห้ากำลังคิดขณะที่ถอยห่างออกไป ท้ายที่สุดแล้วอสูรล้วนมีระดับต่ำกว่าพวกเขาแต่ถ้าพวกเขารวมกันเป็นกองทัพพวกเขาจะผ่านพ้นไม่ได้ ประการหนึ่งถ้าทั้งกลุ่มนี้จุดชนวนตัวเองซึ่งเป็นที่รู้กันว่าอสูรทำผู้ควบคุมก็จะถูกกำจัดออกไปณจุดนี้ยังชี้กล่าวว่าผู้ควบคุมข้าจำได้ว่าเจ้าพูดถึงว่ารูหนอนแห่งห้วงอวกาศที่นำไปสู่ทวีปมรกตจะเต็มไปด้วยปีศาจร้ายข้าอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ข้าทำได้มันคือการจัดการปีศาจร้าย เจ้าเห็นไหม ข้าบังเอิญเจอโอกาสที่จะทำข้อตกลงอย่างเป็นทางการกับนรกทำให้ข้าสามารถควบคุมปีศาจร้ายโดยกำเนิดอันที่จริงข้าสามารถอัญเชิญพวกมันผ่านความว่างเปล่าได้ด้วยซ้ำข้าจะเดาว่าความสามารถเช่นนี้จะทำให้ข้ามีประโยชน์ต่อคฤหาสน์ป่าลึกลับได้หรือไม่ หยางฉีแทงตรงไปที่หัวใจของสถานการณ์อย่างไม่ตั้งใจ ทอนี่ททอนี่คือไม่มีผู้ดูแลคนใดที่สามารถทำอะไรได้นอกจากพูดติดอ่างอย่างไร้ความหมาย หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ผู้คุมไม้สวรรค์ก็สามารถตั้งสติได้น่าทึ่งน่าอัศจรรย์มาก เจ้าสามารถทำทั้งหมดนี้ด้วยตัวเจ้าเองเจ้าซึ่งเป็นขั้นแห่งการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่และเวลาในระดับตำนานสามารถควบคุมอสูรของดวงดาวได้หรือไม่เจ้าไม่ได้มาจากทวีปนี้อย่างแน่นอนใช่ไหมเจ้ามาจากระนาบไหนที่สูงกว่ากัน ข้าไม่มีสิทธิ์พูดหยางชีตอบข้าเป็นลูกค้าของคฤหาสน์ป่าลึกลับและเป็นลูกค้าคนสำคัญของที่นั่นข้ายังเป็นกุญแจสำคัญในแผนอะไรก็ตามที่เจ้ามีไว้เพื่อทวีปมรกตปล่อยมันไปเถอะ เห็นได้ชัดว่าไม่มีทางที่หยางฉีจะเปิดเผยว่าเขามาจากทวีปมรกตระดับล่างเขากลับพยายามทำตัวให้ลึกลับที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ยังไงก็ตามเขากล่าวเสริมถ้าข้าไปถึงการเปลี่ยนแปลง5องค์ประกอบข้าจะสามารถอัญเชิญได้ไม่ใช่แค่อสูรร้ายดวงดาวแต่ในระดับผู้ไม่มีวันตาย ไม่เพียงเป็นการเตือนคนเหล่านี้ว่าพวกเขาไม่ได้แค่จัดการกับเขาแต่พวกเขากำลังเผชิญกับกองทัพอสูรที่มีศักยภาพประการที่สองมันเป็นข้อบ่งชี้ว่าเขาไม่เพียงแค่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังมีศักยภาพที่จะแข็งแกร่งกว่าที่เป็นอยู่มาก รอสักครู่นายท่านผู้คุมไม้สวรรค์กล่าวข้าต้องหารือกับหัวหน้าของข้าปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้เขาจึงเปิดช่องว่างมิติและจากไป หยางฉีเพียงแค่หลับตาเพื่อรออยากรู้ว่าคฤหาสน์ป่าลึกลับจะส่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่มาหารือเรื่องนี้กับเขาหรือไม่ ผู้ดูแลคนอื่นๆอดไม่ได้ที่จะทึ่งกับวิธีที่เขาสงบสติอารมณ์และเริ่มสงสัยว่าเขาอาจมีผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งขนาดไหน หลังจากดื่มชาไป3แก้วเวลาผ่านไปพอสมควรเสียงกัมปนาทก็ดังขึ้น จากนั้นอาจประตูออกมาจากรอยแยกอวกาศอย่างชาญฉลาดปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่มาถึงแล้ว เขาเป็นชายชราในชุดคลุมสีขาวมีรัศมีลอยอยู่ด้านหลังศีรษะและมีผู้คุมไม้สวรรค์ตามมาติดๆทันทีที่ชายชราก้าวเข้ามาในห้องอสูรที่คุกเข่าก็สั่นสะท้านราวกับมีของหนักมาวางบนบ่าของพวกเขาท้ายที่สุดแล้วนี่คือนักปราชญ์ประเภทของสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่ามนุษย์และสัตว์ประหลาด ทันทีที่หยางฉีมองไปที่ชายคนนั้นเขาก็รู้ว่าเขาเป็นใครเขาเป็นร่างโคลน จริงๆแล้วเขาคล้ายกับมือขนาดมหึมาที่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ความว่างเปล่าอันบริสุทธิ์ส่งไล่ตามเขาทันใดนั้นหยางฉีรู้สึกสงบขึ้นเล็กน้อยถ้านี่เป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่จริงเขาอาจจะกังวลแต่เนื่องจากมันเป็นเพียงร่างโคลนเขาจึงรู้สึกมั่นใจมากขึ้น เขาพยักหน้าให้หยางฉีร่างโคลนปราชญ์กล่าวว่าข้าคือปราชญ์ผู้พิทักษ์ผืนป่าผู้ยิ่งใหญ่เพื่อนข้าขอถามหน่อยได้ไหมว่านายมาจากระนาบระดับสูงที่ใด หยางฉีลุกขึ้นยืนอย่างสุภาพและตอบว่าโปรดยกโทษให้ข้าสำหรับเรื่องนี้แต่ข้าไม่สามารถพูดได้จริงๆข้าเป็นแค่ลูกค้าธรรมดาที่หวังจะได้วิญญาณ5องค์ประกอบพวกเขาสำคัญกับข้ามากในตอนนี้และข้าก็สนใจที่จะเข้าร่วมทีมทหารรับจ้างของเจ้าด้วยมีอะไรเกี่ยวข้องกับการประเมินบ้าง ข้ายินดีมากที่ได้เข้าร่วมและยอมจ่ายในราคาใดก็ได้ที่เจ้าต้องการสำหรับวิญญาณ5องค์ประกอบ เจ้าสามารถมีวิญญาณ5องค์ประกอบได้ปราชญ์ผู้พิทักษ์ผืนป่าผู้ยิ่งใหญ่กล่าว หยางฉีคิดว่าชายชราคนนี้มาก่อปัญหาแต่เขาตกลงทันที และเจ้าไม่จำเป็นต้องเข้ารับการประเมินเพื่อนเจ้าแข็งแกร่งพอที่จะเข้าร่วมหน่วยทหารรับจ้างของเราอย่างแน่นอน อันที่จริงเราต้องการจ้างเจ้าเป็นแขกรับเชิญแค่นับว่าวิญญาณ5องค์ประกอบเป็นของขวัญการรับสมัครคิดว่าไง ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้คุมไม้สวรรค์ผู้แทรกวิญญาณทั้ง5องค์ประกอบเหล่านี้มีค่ามากกว่าหินวิญญาณระดับปราชญ์100ก้อน แล้วไงปราชญ์ผู้พิทักษ์ผืนป่าผู้ยิ่งใหญ่กล่าวโบกมืออย่างไม่ใส่ใจเพื่อนของเราที่นี่สามารถอัญเชิญอสูรร้ายได้ซึ่งหมายความว่าตราบเท่าที่เขาตกลงที่จะช่วยเราคฤหาสน์ป่าลึกลับจะไม่ขาดตลาดอีกต่อไปเจ้าจะไม่พูดว่านั่นเป็นโชคที่มีมูลค่ามากกว่าวิญญาณ5องค์ประกอบงั้นหรือ สายตาของผู้คุมเริ่มมีประกายแวววาว แล้วเพื่อนล่ะคิดว่าไงปราชญ์ผู้พิทักษ์ผืนป่าผู้ยิ่งใหญ่จัดการกับคดีที่มีวิญญาณ5องค์ประกอบอยู่ในนั้น มันเป็นข้อตกลง หยางชีกล่าวโดยไม่อ้อมค้อมเขารู้ว่าการเป็นแขกผู้อาวุโสของคฤหาสน์ป่าลึกลับน่าจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่น่ารำคาญอย่างไรก็ตามการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับองค์กรที่มีอำนาจก็เป็นสิ่งที่ดีและที่สำคัญที่สุดคือมันจะช่วยให้เขาเติบโตเร็วขึ้นแข็งแรงขึ้นและนั่นจะทำให้การสังหารองค์รัชทายาทง่ายขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้จะต้องมีข้อมูลทุกประเภทในคฤหาสน์ป่าลึกลับตัวอย่างเช่นเขาอาจได้รับรายละเอียดใหม่เกี่ยวกับภูเขาลอยฟ้าหลังจากที่เขาจัดการกับองค์รัชทายาทแล้วเขาต้องการที่จะตามหาแม่ของเขาและค้นหาความจริงเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเขา ยอดเยี่ยมคำพูดตรงๆจากคนตรงๆข้าชอบมันปราชญ์ผู้พิทักษ์ผืนป่าผู้ยิ่งใหญ่มอบกล่องวิญญาณ5องค์ประกอบให้พร้อมกับเหรียญประจำตัวที่มีคำว่าอาวุโสผู้ยิ่งใหญ่สลักอยู่ด้านหนึ่งและอีกด้านมีอักขระป่ามันค่อนข้างแผ่ออร่าของบรรพกาล คฤหาสน์ป่าลึกลับเป็นหนึ่งในองค์กรที่ทรงพลังที่สุดในทวีปใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณปราชญ์ผู้พิทักษ์ผืนป่าผู้ยิ่งใหญ่กล่าวและนั่นเป็นเพราะเราถูกสร้างโดยเทพแห่งผืนป่ายุคดึกดำบรรพ์ ตอนที่ 286 กัปตัน เมื่อได้รับวิญญาณทั้งห้าแล้วอารมณ์ของหยางฉีก็ดีขึ้นอย่างมาก ในขณะนี้เขาไม่รีบร้อนที่จะพยายามดูดซาบพวกมันวิญญาณห้าองค์ประกอบไม่มีอะไรจะเบาพวกเขามีพลังมหาศาลและมีแง่มุมลึกลับมากมายที่จะทำให้พวกเขาทำงานด้วยได้ยากความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยพลังวิญญาณในตัวพวกมันอาจหายไปและสัตว์ร้ายเองก็ระเบิดได้หากเป็นเช่นนั้นผลการทำลายล้างอาจเป็นหายนะ นอกจากนี้หยางฉียังสงสัยว่ามีคาถาป้องกันในวิญญาณทั้งห้าหรือไม่เขาจึงทิ้งไว้ที่นั่นเพื่อให้ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งคฤหาสน์ป่าลึกลับสามารถสอดแนมเขาและเทคนิคของเขาได้ เขามีประสบการณ์บางอย่างที่คล้ายกันเมื่อได้รับสมบัติ5องค์ประกอบจากปรมาจารย์หนุ่มกายสวรรค์ในรูปของเมล็ดอสูรสวรรค์เมื่อใดก็ตามที่ปรับแต่งและดูดซาบสิ่งต่างๆเราต้องใช้ความระมัดระวังอย่างที่สุดมิฉะนั้นจะกลายเป็นหุ่นเชิด คฤหาสน์ป่าลึกลับของเรามีปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อยู่หลายคนปราชญ์ผู้พิทักษ์ผืนป่าผู้ยิ่งใหญ่กล่าวต่อนอกจากวิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณแล้วไม่มีองค์กรใดเทียบได้กับเราเทพแห่งผืนป่าผู้ยิ่งใหญ่ได้ออกจากวิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณไปนานแล้วเพื่อเดินทางสู่มิติที่สูงกว่าอย่างไรก็ตามพลังของเขายังคงดังก้องอยู่ในดินแดนเหล่านี้เห็นได้ชัดว่าเขาพยายามสร้างความประทับใจให้หยางฉี ดังนั้นเพื่อนตำแหน่งผู้อาวุโสรับเชิญในองค์กรของเราจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งหากเจ้าประสบปัญหาใดๆเพียงแค่ระบุว่าเจ้าเป็นใครและแม้แต่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็จะถอยกลับแค่ชื่อคฤหาสน์ป่าลึกลับก็เกินพอแล้วที่จะควบคุมตัวผู้กระทำผิดได้ หยางชีหัวเราะกับตัวเองดูเหมือนว่าตอนนี้ข้าอยู่กับคฤหาสน์ป่าลึกลับ ผู้คุมไม้สวรรค์โปรดพาผู้อาวุโสรับเชิญคนใหม่ของเราไปที่ทางเข้าเคลื่อนย้ายส่งตัวปราชญ์ผู้พิทักษ์ผืนป่าผู้ยิ่งใหญ่กล่าวและนอกเหนือจากนั้นจุดนัดพบของกลุ่มทหารรับจ้างจากที่นั่นพวกเขาสามารถเดินทางผ่านรูหนอนอวกาศไปยังทวีปมรกตได้ ครับท่านผู้คุมไม้สวรรค์กล่าวยื่นมือออกไปและมองไปที่หยางฉีเขาพูดว่าได้โปรดมากับข้าผู้อาวุโสรับเชิญ เขาโบกมือของเขาหยางฉีดูดอสูรทั้งหมดเข้าไปในเตาหลอมไฟนรกของเขาจากนั้นเขาติดตามผู้คุมไม้สวรรค์ไปยังทางเข้าเคลื่อนย้ายส่งตัว หลังจากที่ทั้งสองคนจากไปแล้วผู้คุมไม้แดงกล่าวว่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งผู้พิทักษ์ผืนป่าหยางฉีนี้มีภูมิหลังที่ลึกลับมากและได้รับการสนับสนุนอย่างชัดเจนจากกองกำลังที่ทรงพลังเขาเป็นเพียงการะเปลี่ยนแปลงในระดับตำนานครั้งที่3แต่สามารถปราบอสูรร้ายที่ทรงพลังอย่างยิ่งได้แม้แต่อัจฉริยะระดับแนวหน้าจากวิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณก็ทำไม่ได้เจ้าไม่คิดว่ามันไม่เหมาะสมสักนิดที่จะสุ่มเชิญเขามาเป็นแขกรับเชิญหรอกเหรอ ผู้ดูแลคนอื่นต่างก็มีความคิดเห็น ใช่นั่นคือสิ่งที่ข้าคิดเขาลึกลับมากและมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่อย่างแน่นอน เราควรจะสอบสวนเบื้องหลังของเขาดีไหม และวิญญาณทั้ง5องค์ประกอบละพวกมันมีค่ามากและเราเพิ่งให้เขาเป็นของขวัญแก่เขาไปจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาแข็งแกร่งจนเราไม่สามารถควบคุมเขาได้ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เจ้าต้องการให้เขากลายเป็นผู้อาวุโสอย่างเป็นทางการในคฤหาสน์ป่าลึกลับหรือไม่ ปราชญ์ผู้พิทักษ์ผืนป่าผู้ยิ่งใหญ่โบกมืออย่างไม่ใส่ใจแน่นอนว่าเขามาจากระนาบที่สูงกว่าในจักรวาลเขาแค่โชคไม่ดีในตอนนี้มิฉะนั้นเขาคงไม่พยายามเอาหินวิญญาณจากเรา นอกจากนี้ข้าได้ทิ้งพลังบางอย่างของเทพแห่งผืนป่าไว้ในวิญญาณทั้ง5องค์ประกอบถ้าเขาพยายามดูดซับข้าจะรู้ความลับทั้งหมดของเขารวมถึงที่มาและเทคนิคของเขาด้วยอันที่จริงนั่นคือเหตุผลทั้งหมดที่ข้ามอบให้เขา ตอนนี้ผู้ดูแลกำลังยิ้มกว้างจนสุดหูโอ้เป็นเช่นนั้นเองฉลาดมากปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่าลืมว่าเราเป็นคนค้นพบเพื่อนคนนี้หากผู้บังคับบัญชาของเจ้าถามเกี่ยวกับสถานการณ์เราหวังว่าเจ้าจะให้คำตอบที่ดีแก่เรา ไม่ต้องบอกก็ได้ปราชญ์ผู้พิทักษ์ผืนป่าผู้ยิ่งใหญ่กล่าวด้วยรอยยิ้มจางๆมาดูกันว่าเราจะได้รับประโยชน์จากเขามากแค่ไหน นอกจากนี้ภารกิจของเราในทวีปมรกตไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนหัวใจของบรรพกาลเท่านั้นวิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณได้ผนึกตัวตนที่ทรงพลังไว้เมื่อนานมาแล้วและระวางแผนที่จะปลดปล่อยเขาหน่วยทหารรับจ้างเป็นเพียงแนวหน้าอันที่จริงเราจะส่งพวกเขาไปยังที่ที่ปีศาจร้ายนั้นอยู่ถ้าพวกเขาปล่อยมัน มันก็ยากที่จะบอกว่าพวกเขาจะเอามันกลับมาได้หรือไม่ ผู้ดูแลแสดงปฏิกิริยาด้วยความตกใจอย่างเปิดเผย ตัวตนที่ถูกผนึกไว้ในทวีปมรกตโดยวิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณเดี๋ยวก่อนเจ้าหมายถึงจักรพรรดิปีศาจยามะจากอดีตกาลงั้นเหรอ บันทึกโบราณของคฤหาสน์ป่าลึกลับของเราระบุว่าเทพแห่งผืนป่าเคยมีความสัมพันธ์กับจักรพรรดิปีศาจยามะ ปราชญ์ผู้พิทักษ์ผืนป่าผู้ยิ่งใหญ่หัวเราะเสียงดังใช่แล้วข้ากำลังพูดถึงจักรพรรดิปีศาจยามะและเจ้าพูดถูกเขาและเทพแห่งผืนป่าเป็นเพื่อนกันจริงๆเจ้าเห็นไหมว่าวิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณมีเหตุผลที่ดีในการปิดผนึกจักรพรรดิปีศาจยามะ ในมุมมองของพวกเขาหากเทพแห่งผือของเราแข็งแกร่งเกินไปและได้รับความช่วยเหลือจากพันธมิตรเช่นเขาทั้งคู่อาจทรงพลังเกินกว่าที่คริสตจักรจะรับมือได้ ดังนั้นเพื่อรักษาตำแหน่งสูงสุดของพวกเขาไว้พวกเขาจึงทำสิ่งที่จำเป็น อันหนึ่งกลุ่มทหารรับจ้างจะมีเป้าหมายที่3หวังว่าพวกเขาจะสามารถค้นหาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับธิดาศักดิ์สิทธิ์ของวิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณเธอมีความสัมพันธ์กับใครบางคนในทวีปมรกตหรือไม่ หรือการตั้งครรภ์ของเธอเป็นเรื่องของเทพเจ้าจากสวรรค์ลงมายังโลกมนุษย์จริงๆย้อนกลับไปในสมัยนั้นธิดาศักดิ์สิทธิ์ใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณแทบจะอยู่ยงคงกระพันตัวเลขสูงสุดแม้แต่ในหมู่นักปราชญ์ ดังนั้นมันจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่เธอจะถูกชุบด้วยดาวตกธรรมดาได้หากเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงดวงดาวดวงนั้นจะต้องทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ช่างเป็นความคิดที่น่ากลัวจริงๆผู้คุมไม้มังกรกล่าวแม้แต่ในตอนนั้นธิดาศักดิ์สิทธิ์ใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณยังเป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆและคาดว่าจะกลายเป็นระดับกึ่งอมตะการที่ดาวตกจะพุ่งเข้าชนเธอและส่งผลให้ต้องถูกส่งมาจากปรมาจารย์ระดับสูงจากระนาบที่สูงกว่ามากข้าแทบจะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเป็นคนประเภทไหน เอาล่ะไม่จำเป็นต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้รอจนกว่าทหารรับจ้างปืนใหญ่จะไปถึงทวีปมรกตจากนั้นค่อยตัดสินใจว่าขั้นตอนต่อไปที่ดีที่สุดคืออะไร นั่นเป็นเรื่องจริงการพัฒนาครั้งใหญ่บางอย่างเกิดขึ้นในทวีปมรกตเมื่อเร็วๆนี้และองค์กรขนาดใหญ่หลายแห่งก็ส่งคนไปที่นั่นหากกองทหารรับจ้างของเราต้องเจอกับทหารรับจ้างรายอื่นหวังว่าผู้อาวุโสรับเชิญคนใหม่นี้จะทำให้อะไรๆดีขึ้นได้บ้าง เมื่อพิจารณาว่าเขาสามารถอัญเชิญปีศาจร้ายได้ข้าสงสัยว่าจะมีกลุ่มทหารรับจ้างอื่นใดที่จะเหมาะสมกับเรา ดีมากพวกเจ้าทุกคนปราชญ์ผู้พิทักษ์ผืนป่าผู้ยิ่งใหญ่พูดอย่างเย็นชาพร้อมที่จะดำเนินการได้ทุกเมื่อเมื่อทีมมาถึงทวีปมรกตและแน่ใจว่าไม่มีอันตรายใดๆเจ้าสามารถติดตามได้นอกจากนี้ข้าจะคอยจับตาดูพวกเขาด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ร่างโคลนจึงจางหายไปกลายเป็นความว่างเปล่า หยางฉีพบว่าตัวเองอยู่ในหุบเขาที่ล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงตระหง่านและน้ำตกเป็นฉากที่น่าประทับใจมากเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่หุบเขาธรรมดา พลังปราณวิญญาณมีมากมายที่นี่และภูมิอาณาจักรก็ครุขระอันตราย ตรงกลางเป็นทางเข้าเคลื่อนย้ายส่งตัวซึ่งกำลังปิดตัวลงหลังจากขนส่งผู้คุมไม้สวรรค์และหยางฉี นี่คือหุบเขาเศษหินผู้คุมไม้สวรรค์อธิบายจุดนัดพบสำหรับทหารรับจ้างดูสิพวกเขาอยู่ตรงนั้นแล้วพวกเขาทั้งหมดมีทักษะและความสามารถขั้นสุดยอดและมาจากหลากหลายภูมิภาคมีเพียงคฤหาสน์ป่าลึกลับเท่านั้นที่เสนอค่าตอบแทนสูงพอที่จะดึงดูดผู้คนเช่นนี้อีกสักครู่ข้าจะออกประกาศแต่งตั้งเจ้าเป็นกัปตันทีม หยางชีเห็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างใหญ่กระจายอยู่ทั่วหุบเขาทั้งชายและหญิงที่อยู่ในช่วงกลางของการฝึกฝนรูปแบบต่างๆบ้างก็นั่งขัดสมาธิในอากาศบ้างก็นั่งข้างน้ำตกบางคนฝึกฝนรูปแบบดาบบนก้อนหินที่อยู่ใกล้เคียงและอีกคนหนึ่งกำลังฝึกฝนในกระเป๋ามิติที่เขาสร้างขึ้นฝึกฝนเทคนิคร่างกายที่ทรงพลังอย่างยิ่ง พวกเขาทั้งหมดมีฐานการฝึกฝนที่ไม่ธรรมดาผู้ที่อ่อนแอที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงอมตะและบางคนเป็นครึ่งปราชญ์ที่ดูเจ้าเล่ห์ไม่มีสักคนเดียวที่เป็นพนักงานโดยตรงของคฤหาสน์ป่าลึกลับ มีไม่กี่คนที่สังเกตเห็นการมาถึงของหยางฉีและผู้คุมไม้สวรรค์และเมื่อพวกเขาสังเกตเห็นว่าหยางฉีเป็นเพียงขั้นแห่งการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่และเวลาในระดับตำนานรูปลักษณ์ที่ดูถูกเหยียดหยามก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพวกเขาในความเป็นจริงพวกเขาส่วนใหญ่เพียงแค่ละสายตาจากเขาและมุ่งความสนใจไปที่ผู้คุมไม้สวรรค์ ทหารรับจ้างคนหนึ่งเป็นชายวัยกลางคนสวมชุดเกราะสีดำสนิทครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ประสานมือไพล่หลังเขาก้าวไปข้างหน้าและพูดว่าผู้คุมไม้สวรรค์ข้าเดินทางมาไกลเพื่อเข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างของเจ้าข้าผ่านการประเมินแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไปที่ทวีปมรกตรูหนอนอวกาศของเจ้าเปิดใช้งานหรือยัง เจ้าจะได้ออกไปเดี๋ยวนี้ผู้คุมไม้สวรรค์ตอบเมื่อพิจารณาว่าพวกเจ้าทุกคนผ่านการประเมินของเราแล้วเจ้าคือชนชั้นสูงอย่างแน่นอนและแน่นอนว่าเจ้าจะได้รับค่าตอบแทนอย่างคุ้มค่าสำหรับบริการของเจ้าบังเอิญเราเลือกกัปตันที่จะนำทีมของเจ้าชายหนุ่มคนนี้ที่นี่เขาชี้ไปที่หยางฉี เขาเป็นผู้อาวุโสรับแขกของคฤหาสน์ป่าลึกๆและจะได้รับอำนาจอย่างเต็มที่ในการตัดสินใจและออกคำสั่งสิ่งที่เจ้าต้องทำคือค้นหาชิ้นส่วนหัวใจของบรรพกาลรับข่าวสารเกี่ยวกับธิดาศักดิ์สิทธิ์แห่งวิหารใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณและลูกชายของเธอจากนั้นเทพแห่งผืนป่าของเราจะมอบของขวัญส่วนตัวให้เจ้าเขาจะมอบเทคนิคที่ไร้ขอบเขตให้กับเจ้าเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าจะบรรลุความก้าวหน้าในการเพาะปลูกที่สำคัญ อะไรนะเขาเป็นกัปตันของเราเหรอทหารรับจ้างคนหนึ่งกล่าว ใช่เจ้าล้อเล่นหรือเปล่าชายในชุดเกราะสีดำกล่าวเขาพวกเจ้าทำผิดพลาดหรืออะไรทั้งหมดที่ข้าสัมผัสได้จากเขาคือความผันผวนของพื้นที่และพลังปราณที่สำคัญอีกเล็กน้อยใน5องค์ประกอบ เมื่อพิจารณาว่าเขายังไม่ได้รวมพลังของขั้นตอนทั้ง5เข้ากับความว่างเปล่าหมายความว่าเขาอยู่ในการเปลี่ยนแปลงในระดับตำนานครั้งที่3เท่านั้น เขาจะเทียบชั้นกับเราได้อย่างไรข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้ากำลังทำให้เขาเป็นกัปตันของเรา เจ้าเป็นพวกสมองตายหรืออะไรทำนองนั้น ด้วยเหตุนี้เขาจึงจ้องมองไปที่หยางฉี ฟุบ ความผันผวนของมิติปะทุออกมาจากดวงตาของเขาการโจมตีอันทรงพลังที่มาในรูปแบบของลำแสงสองลำน่าตกใจที่เขาไม่รั้งอะไรไว้เลยเขาตั้งใจจะฆ่าหยางฉี ผู้ชายคนนี้เป็นคนเลวทรามอย่างชัดเจน ความจริงก็คือเขาเป็นโจรชื่อกระฉ่อนที่ไม่มีปัญหาในการฆ่าคนทั้งซ้ายและขวา ตาเทพคลั่งทหารรับจ้างอีกคนกล่าวข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาใช้สิ่งนั้นขั้นแห่งการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่และเวลาในระดับตำนานนั้นจะต้องตายอย่างแน่นอนร้ายกาจมากปันหยงเป็นโจรชื่อดังที่ฆ่าปรมาจารย์มากเกินกว่าจะนับได้ทั้งหมดที่เขาทำคือมองดูกัปตันคนนี้เพียงครั้งเดียวและเขาก็ตัดสินใจฆ่าเขา ใช่ปันหยงมีอีกชื่อหนึ่งว่าราชาแห่งความคลั่งจอมโจรชื่อดังที่ฆ่าคนโดยไม่แม้แต่จะคิดเขาเป็นคนประเภทที่ฝ่าฝืนกฎและหลักการทั้งหมดแม้กระทั่งกฎของสวรรค์เขาเป็นครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งหมายความว่ามีเพียงปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่สามารถจับคู่เขาได้คฤหาสน์ป่าลึกลับจะคิดได้อย่างไรว่าเขาหรือพวกเราคนใดจะรับเด็กคนสารเลวเป็นกัปตันของเรา ข้าเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ถ้าราชาแห่งความคลั่งคิดว่าเขาจะเป็นกัปตันเขาจะต้องฝ่าฟันข้าไปก่อนไม่มีทางที่เขามีคุณสมบัติพอที่จะออกคำสั่งกับข้าปรมาจารย์ใบมีดสายฟ้า ความผันผวนที่ทรงพลังเริ่มแผ่ออกมาจากทหารรับจ้างที่ชั่วร้ายและทะเยอทะยานทั้งหมดในกลุ่ม ตาเทพคลั่งงั้นเหรอหยางฉีกล่าวเจ้าคิดว่าเทคนิคแบบนั้นมีคุณสมบัติพอที่จะมีคำว่าพระเจ้าอยู่ในนั้นไหมทันทีที่ลำแสงทั้งสองกระทบกับหยางฉีพวกเขาก็หายไปจากนั้นเขาก็เคลื่อนไหวหายไปช้าๆปรากฏตัวต่อหน้าราชาแห่งความคลั่งและต่อยเข้าที่หน้าอก บูม ราชาแห่งความคลั่งกระแทกลงกับพื้นและไอเป็นเลือด เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ